สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมวันนี้ก็ตื่นสายอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดในรอบไอ้ วี ไอ พี ไม่ไม่ทันนะครับในช่องทาง YouTube ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในกลุ่มของเบาหลองนะครับก็ ก็ทันนะครับเนาะถึง เก้าโมงนะครับเนาะสำหรับในรอบ วี ไอ พี นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่สำหรับพี่สมาชิกเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งผ่านเข้ามาท่านใดยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมของเรานะครับเดี๋ยวมาสรุปแบบคร่าวๆนะครับเมื่อวานนี้ ในรอบ วี ไอ พี ถือว่า สุดปังนะครับสุดปังเพราะว่ามาในตัวเน้นนะครับพี่ๆมาในตัวเน้นตัวเจาะทั้งสองรอบเลยเนาะ ในรอบเช้าผมให้วิ่งเจ็ดรูดสามไปผลที่ออกศูนย์ เจ็ด หกกับแปด หนึ่งนะครับพี่ๆสามนี้ไม่มาเนาะแต่ว่าใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เจ็ด หก ตรงๆเน้นๆนะครับผม ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่งศูนย์รูดหกนะครับผลที่ออกสอง หก สี่กับหก เก้านะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่หกนะครับเด้งบนล่างนะครับเข้าไปที่หก สี่แล้วก็หก เก้าของเราเข้าไปที่หก สี่ตรงๆนะครับ นี่เลยเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยสามตัวเนี่ยให้ศูนย์ หก สี่นะครับพอออกสอง หก สี่ ผิดตัวเดียวเองนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับผมในรอบปกติ ในรอบเช้าเนี่ยผมให้วิ่งสองรูดแปดนะครับผลที่ออกสอง สอง หนึ่งกับสาม แปดนะครับพี่ๆดู ถือว่าสุดปังนะครับเนาะ ใครวิ่งรูดที่แปดนะครับเข้าไปที่นะครับ แปด สาม สาม แปดนะครับมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับเลขตัวกลับเนาะ นะครับ ส่วนสอง หนึ่งไม่มีนะครับใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง หนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะมาในตัวเจาะ ส่วนในรอบบ่ายนะครับวิ่งสามรูดเก้านะครับผลที่ออกสาม เจ็ด แปดกับแปด หนึ่งนะครับในรอบนี้ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนั้นหลุดนะครับรอบบ่ายเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวไม่ทันเนาะ วันนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับนี่เลยนะครับ ในรอบ วี ไอ พี ผมให้วิ่งห้ารูดหนึ่งไปนะครับพี่ๆตัวเน้นห้า เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่งสามรูดเก้านะครับตัวเน้นสาม สี่ เก้า สอง เก้า สี่นะครับท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไปเลยนะครับอันนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับสังเกตตรงนี้ได้เลย ข้างบนนะครับเนาะ ในรอบ วี ไอ พี นะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับผมในรอบปกติ ในรอบกะปิไอ้รอบปกติโอ้กะปิซะแล้วนะครับรอบปกตินะครับในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้าผมให้วิ่งไปที่ ให้วิ่งไปที่สี่นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สองศูนย์ สองเจ็ด สองแปด นะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่สี่ สองเจ็ด นะครับ สองเจ็ด สองแปดนะครับแล้วก็สี่แปดนะครับพี่ๆอันนี้ในรอบเช้าปกตินะครับผม ก็พี่ๆสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาก็สังเกตตรงนี้ได้นะครับปกติกับ วี ไอ พี ผมจะเขียนปากกาแดงไว้ตรงนี้นะครับตรงข้างบนเนาะ ในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายเนี่ยผมให้วิ่งไปที่เลข สามนะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่ ให้ไปที่เลขหกนะครับ สามห้า สามเจ็ด สามแปด หกห้า หกเจ็ด หกแปด นะครับผม เม็ดเดียวให้ไปที่สามหกแปดนะครับ นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติแล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆนะครับนี่เลยเนาะ แล้วก็อีกหน้านี้เป็นรอบ วี ไอ พี นะครับ ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับที่มีส่วนร่วมในคลิปเนาะกดไลค์กดแชร์หรือว่ารับชมหนังขยาขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคลิปนี้นะครับเช้านี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ